มัดรวมความปัง ดาวรุ่งถึงเวลาพุ่งแห่งปี 2021 กับโผดาวรุ่งพุ่งแรงแห่งปีของทางช่องกันต่อเลยค่ะ เสิร์ฟกันเน้นๆตั้งแต่ต้นปี มัดรวมความปังของนักแสดง ดาวรุ่งถึงเวลาพุ่งแห่งปี Content of the Year 2021 ของทาง CH3 Plus ค่ะ นักแสดงที่พุ่งแรงแห่งปี 2021 มีใครกันบ้าง มาลุ้นไปด้วยกันค่ะ ใช่คนที่คุณลุ้นและเชียร์หรือเปล่าคะ คนแรกมาแรงจริงค่ะ งานปังตั้งแต่ต้นปีเลย สุดหล่อคนนี้ พระเอกหนุ่มกระทิงขุนณรงค์นั่นเองค่ะ ตามต่อด้วยกับพระเอกป้ายแดงกระแสแรงปังสุดๆอีกคนเลยค่ะ หนุ่มน้อยนามว่ากองทัพพีคค่ะ ตามต่อมาอีกคู่เลยค่ะ งานนี้เขาควงคู่กันมาปังจริงๆค่ะ คู่นี้เลยค่ะ ออกัสน้ำฟ้าค่ะ พระเอกออกัสวชิรวิทย์กับนางเอกน้ำฟ้าธัญพัฒน์นั่นเองค่ะ ถูกใจคนดูหรือเปล่านะคะ กับดาวรุ่งถึงเวลาพุ่งแห่งปีของทางช่อง 3 Content of the Year 2021 อัพข่าวใหม่ๆ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเลยจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ